วันนี้มาถ่ายต้นแอปเปิลที่ ใช้เมล็ดเพาะตั้งแต่ประมาณ หกเจ็ด เดือนที่แล้วนะคะ มาดูพัฒนาการของเขากัน ก็เกือบตายไปหนึ่งต้นค่ะ คือต้นใหญ่สุดเนี้ยค่ะ น้องหมามาคุ้ย แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้ เลยต้องมีที่กั้นคือไม้ไผ่ กันไม่ให้น้องหมามาคุ้ย ต้นเขาก็จะโต ตามความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ต้นก็โตสมบูรณ์ดีค่ะ เนี่ยค่ะ สามต้นต้นนี้ใหญ่สุด แล้วก็เล็กใหญ่ ตามกันมาค่ะ อันนี้แอปเปิลสายพันธุ์อะไรจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่เป็นแอปเปิลหวานมาก ลูกละหนึ่งร้อยบาท ไม่แน่ใจว่าซื้อจากแม็กแวลูหรือตลาด อันนี้สูงประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว สี่นิ้วกว่าๆ ห้า นิ้วค่ะ ตีสัก สี่นิ้วครึ่ง ใบใหญ่สมบูรณ์นะคะ ต้นนี้ค่ะที่โดนน้องหมาถอนไปแต่ก็ฟื้นกลับมาได้ ใบใหญ่สมบูรณ์ดีค่ะ ต้นนี้ก็ สามนิ้วครึ่งถึง สี่นิ้ว ต้นนี้ประมาณ สามนิ้ว ดินที่ใช้นี่คือเป็นดิน เอ่อ ซื้อจากสวนจตุจักรนะคะ ดินอันนี้เป็นดินที่ดีมากเลย สามถุงห้าสิบ หกถุงร้อย หรือเจ็ดถุงร้อยจำไม่ได้แล้ว แต่ที่สวนจตุจักรจะมีร้านใหญ่ๆอยู่นะคะ คือดินนี้ดีมาก ดีกว่าหลายๆร้านที่ไปซื้อมาด้วยค่ะ แต่ทีนี้คือมันจอดรถยากนิดนึง บางทีตรง หน้าร้านเขาที่จอดรถไม่มี เราต้องไปวันพฤหัสวันศุกร์ถึงจะง่ายหน่อย ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่เราไปเนี่ย รถมันจะเยอะอะค่ะ ถ้าเราไปเราไปวันพฤหัสหรือวันศุกร์ช่วงบ่ายจะดีกว่า ตอนนี้ก็คือ เหมือนรากกำลังจะลอยในบางต้นนะคะ พอเวลาเรารดน้ำเนี่ย เราก็อาจจะเผลอรดแรงไป ดินมันก็ชะออก เราต้องคุ้ยๆดิน พรวนๆดินให้มากบตรง โคนต้นเขาด้วยนะคะ เพราะว่า ต้นแอปเปิลเนี่ย หรือต้นไม้หลายๆต้นเนี่ย ในบางสายพันธุ์ คือรากเขาจะลอยไม่ได้ รากลอยแล้วคือ มันจะตายทันทีอะค่ะ มันต้อง รากเขาหรือโคนต้นน่ะ ต้องเก็บความชื้นได้ระดับหนึ่งอะค่ะ แต่โชคดีนะคะ เริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้ว แล้วที่ปลูกตรงนี้ก็เป็นที่ไม่มีแดดแรงมากอะค่ะ ถ้ามีแดดแรงแล้วอากาศเย็น ใบเขาจะเขียวเข้มกว่านี้นะคะ ถึงต้นไม่ใหญ่แต่จะดูสมบูรณ์แข็งแรงใบเขียวเข้ม แต่อันนี้เราไม่ได้เอาไปไว้ที่แดดโดยตรง เราก็คือเป็นแดดลำไรนะคะ หกเจ็ด เดือนก็ได้เท่านี้ค่ะ ถือว่าโตช้ามาก เดี๋ยวคิดว่าอาจจะเอาปุ๋ยสูตรเสมอมาใส่เขาดู เพราะว่าแอปเปิลปลูกหลายครั้งแล้วก็ตายไป พอดีไป ไปที่อื่นหลายวันไม่ได้อยู่บ้านเนี้ยก็เหี่ยวตายมั่ง อันนี้คือสมบูรณ์สุดละ